มีใครรู้สึกบ้างไหมคะว่าแบบบางครั้งชีวิตเราเจออะไรแล้วมันแบบมันซาบซึ้งมากจนต้องร้องไห้ออกมา
บางครั้งถ้าเราไม่รู้ตอนจบอะเราอาจจะไม่รู้ว่ามันไม่ได้ happy ending เสมอไป
อืม
อาจจะ happy ending ในแบบของมันเอง โดยที่พระเอกนางเอกไม่ได้จำเป็นต้องคู่กันก็ได้
อืม
ใช่ มันก็ทำให้เราเรียนรู้ว่านี่แหละคือชีวิต มันคือการเติบโตของคนคนหนึ่ง สุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่ได้คู่กัน แต่ว่าเขาก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้ว
อืมมันไม่เป็นไรนะที่เธอเจออะไรแบบนี้มันโอเคมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
คุณออกกำลังกายแล้ว แล้วทำอะไรได้อีกที่จะเขาเรียกว่า maximize ประสิทธิภาพจากการออกกำลังกาย แฮกที่ผมอยากจะสอนทุกคนวันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ ผมจะไม่แนะนำหรือสอนสิ่งที่ผมคิดว่าผมผมเองก็ไม่อยากทำเพราะฉะนั้นอะไรที่ผมสอนวันนี้ผมก็ทำเองแล้วผมก็เห็นผลในทั้งผม แล้วก็คนที่ผมไปแนะนำแล้วก็สอนด้วย
และในสัปดาห์นี้นะครับ พบกับโค้ชดรนุ่น นักบำบัดด้าน Mindfulness Based Cognitive Therapy เอ็ม บี ซี ที หรือแนวคิดการบำบัดความคิดอย่างมีสติ และโค้ชสินธุ โค้ชด้านออกแบบการออกกำลังกาย ปรับวิถีชีวิตตามพื้นฐานสุขภาพ และความเหมาะสมแต่ละบุคคลและก่อนที่จะเริ่มการฝึก เอ็ม บี ซี ที ในวันนี้นะครับ โค้ชดรนุ่นของเราได้ชวนผู้เข้าแข่งขันพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆ และคุณเมลาเองก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังจากการดูซีรีส์เกาหลีครับ
มีใครรู้สึกบ้างไหมคะว่าแบบบางครั้งชีวิตเราเจออะไรแล้วมันแบบมันซาบซึ้งมากจนต้องร้องไห้ออกมาอย่างเงี้ย
มันเป็นหนังเกี่ยวกับชีวิตคนคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ ที่มันมีทั้งมีทั้งสุข มีทั้งเศร้า เราดูหนังซีรีส์ปกติ เราจะรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคแต่สุดท้ายมันก็ happy ending ใช่ไหมคะ แต่ว่าบางครั้งถ้าเราไม่รู้ตอนจบอะเราอาจจะไม่รู้ว่ามันไม่ได้ happy ending เสมอไป แต่หรืออันอาจจะ
อืม
happy ending ในแบบของมันเอง โดยที่พระเอกนางเอกไม่ได้จำเป็นต้องคู่กันก็ได้
อืม
ใช่ มันก็ทำให้เราเรียนรู้ว่านี่แหละคือชีวิต มันคือการเติบโตของคนคนหนึ่ง สุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่ได้คู่กัน แต่ว่าเขาก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะจริงๆนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะบางทีเราคาดหวังที่ปลายทางจนเราลืมว่าระหว่างทางเราได้อะไรมาบ้างตั้งเยอะตั้งแยะเราเก็บเกี่ยวอะไรมาเยอะแล้วอืมแน่นอนว่าเราจะเริ่มด้วย long sit เหมือนเดิมหรือว่าการ นั่งอยู่ด้วยกันโดยใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งนะคะ ตอนนี้ทุกคนเริ่ม ดูสิ มัน มันเป็นความเชี่ยวชาญของการฝึก เพราะนุ่นบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีลองซิทุกคนเริ่มแบบ เอ๊ะ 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 ฉันเตรียมตัว ท่านั่งของเรานะคะที่ หลังตรง ไหล่เปิดออก รู้สึกว่าพร้อมกับการฝึก รู้สึกสบายสบาย แต่ก็ไม่สบายจนกระทั่งสบายเกินไปแล้วมันหลับไป ถ้ารู้สึกแบบนั้นเราปรับท่านั่งได้ตลอดเวลาเลยนะคะ พอถึงเวลานี้นะคะ อยากจะชวนทุกคนค่ะ ให้เอาสติ มาสำรวจอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเรานะตอนนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้เลยค่ะ บางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกถึงความสุขมากๆ ความปิติยินดี เรารู้สึกได้กระทั่งสัญญาณในร่างกาย อย่างเช่นตอนนี้บางท่านอาจจะรู้สึกสบายๆที่จุดไหนในร่างกายเป็นพิเศษ ลองสำรวจว่าเวลาเราอยู่กับความสุขความสบายเนี่ย เราโอบกอดความสุขได้ไหม
ก็ที่รู้สึกเมื่อกี้ก็คือว่าอ่า คืออย่างน้อยอะเราเราไม่ป่วยอะไรแบบเนี้ยครับก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะแบบผมยังโชคดีที่แบบว่าได้ทำงาน work from home อะไรอย่างงี้ครับแบบแล้วเราสามารถที่จะเลือกกิจกรรม สมมติว่าอ่าวันนี้เราจะไปทำอาจจะไม่ทำที่บ้านเราไปอ่านั่งทำงานที่คาเฟ่อะไรเงี้ยครับอันนั้นก็คือเป็นถือเป็นหนึ่งความสุขที่เรา ควรจะคือก่อนหน้านี้เราไม่รับรู้นะครับแต่พอแบบพอได้กลับไป คิดถึงก็เอ้ยอันนี้เราก็เป็นจริงก็เป็นความสุขของเรานี่หว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
โอเคเราเราเราได้กลับเข้ามาเราเราเรามีสติอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันมีความสุขเล็กๆตรงที่ว่ามันเราเราช่วงนี้เราจิมเจ็บหลังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เจ็บเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาก็ยังดีกว่าเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าโอเคมันก็ถึงแม้ว่ามันจะปวดนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวค่อยๆรักษาไปอะไรประมาณอย่างงี้ครับ
อืม อืม อื ม อื มค่ะเราเลือกได้ที่เราจะสำรวจมันเพิ่มเติมหรือเราเลือกที่จะเอามาไว้ในจุดอื่นที่เรารู้สึกสบายกว่าหรือว่ามั่นคงกว่ามันเลือกได้ตลอดเวลาเป็นช้อยของเราขอบคุณมากเลยค่ะพี่แชมป์
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือคลาส เอ็ม บี ซี ที ครั้งที่ เจ็ด ครับ ตลอดทุกสัปดาห์ โค้ชดรนุ่นให้การบ้านทุกคนไปฝึกต่อเองที่บ้าน และบางคนก็ได้ค้นพบสิ่งสำคัญจากการฝึกครั้งนี้ เราไปฟังกันครับว่าพวกเขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง
การทำ mindfulness เหรอครับ ผมไม่ไม่เอาเรื่องกิน
ค่ะ
ผมเอาเรื่องออกกำลังแล้วกัน
ค่ะ
มันมัน support ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างที่บอกคราวที่แล้วเนาะเจดีตัวเองยันยานอะไม่รู้ไม่รู้น้องเขามาหรือเปล่า พี่เล่าให้ฟังว่าพี่อยู่บนลู่วิ่งกำลังทำ rope อยู่อย่างเงี้ยไอเนี้ยท่าเนี้ยแล้วมันต้องใช้เวลา สี่สิบห้า วินาที ถ้าเรานับหนึ่งถึงหนึ่งถึงสี่สิบห้า แล้วอะโอเค มันจะได้สักสามสิบวิเราเหลือ สิบห้า วินาทีเป็น สิบห้า วินาทีอันตรายมากคือเราสามารถจะโยน โลฟออกไปได้เมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำให้ครบ สี่สิบห้า วินาทีได้ก็คือ สิบห้า วินาทีสุดท้ายต้องท่องไว้เลยว่า ให้อภัยตัวเองยานๆนะ นี่จะได้ ห้า วิละ ใจดีกับตัวเองก็ได้อีก สิบวิละ
อืมอืม
อีก ห้าก็ให้อภัยตัวเองอีกรอบเนี่ยเราก็จะครบ สี่สิบห้า
อืม
วิ แล้วเราก็เราก็จะประสบความสำเร็จ ซึ่งอันเนี้ยมันคือ mindfulness ที่ผมคิดขึ้นเองโดยใช้เสียงครูนุ่นเป็นหลัก
น้องมีป่ะ
มีใครมีใครอยากจะเล่าอะไรอีกไหมคะ
วันนั้น เอ้ย นึกขึ้นได้ ยังไม่ได้ทำการบ้านเลยนี่หว่า ตอนขับรถเร็วๆอะค่ะ
ค่ะ
แบบวิภาวดีอะค่ะแล้วก็ประมาณ
อืม
ประมาณ แปดสิบ ร้อยหนึ่งเนาะ ประมาณนั้น
อืม ค่ะ
ขึ้นได้ เออ ไหนลองเอาสติไปจับหน่อยสิ ไปจับที่เท้าปั๊บ อ้าว เฮ้ย อันไหนเกียร์ อันไหนคันเร่งก่อน
อืม
จำไม่ได้ค่ะว่าอันไหนเกียร์ ไหนคันเร่ง อันนี้ก็คือ
ค่ะ
ก็เลยมันตกใจตัวเองว่า แล้วแกมาจับสติอะไรตอนนี้เนี่ย <chuckles> แล้วแบบเฮ้ย
อื ม
ไม่รู้อันไหนคันเร่ง อันไหนเบรก <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยนี้ อันนี้ อันนี้มัน มันเป็นยังไงคะ จะถามว่ามันดี แต่มัน มันไม่ดีเนาะ แล้วมันจะต้องทำยังไงต่อ ตอนนั้นก็พยายามจะแบบตั้งสติค่อยๆแตะอันซ้ายก่อนซิว่าอันไหนเบรก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ อาจจะเป็นความตกใจด้วยตอนนั้น เพราะว่ากำลังขับอยู่ แล้วอยู่ ๆ เหมือน lost ไปเลยอะ แล้วมันยังต้องขับไง แล้วอันไหนจะเบรก อันไหนจะคันเร่ง กลัว กลัวจะเหยียบผิด อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ?
คิดถึงการบ้านน่ะค่ะ
ที่ <unintelligible> ค่ะ จริง ๆ เป็น เป็นตัวอย่างที่เราเจอได้ตลอดเวลา เวลาคนเราขับรถอะ เราใช้ Automatic Pilot อืม คือมนุษย์เราเนี่ยเปิดโหมดอัตโนมัติได้ตลอดเวลาไม่ว่าเรื่องอะไร เรื่องที่เราเจอบ่อย ๆ เนี่ยขับรถ กินข้าว คือกินข้าวรู้อีกที หือ หมดจานตอนไหน อย่างเงี้ย เออ มีหลายสิ่งมากที่เราทำโดยอัตโนมัติอะค่ะ แล้วคือร่างกายก็ฉลาดฉลาด คือเขาก็จะรู้เลยว่าอันนี้ต้องทำอย่างงี้ เขาจำได้ เขามีแบบ memory ในกล้ามเนื้อด้วย หลาย ๆ อย่างที่แบบทำให้เราแบบ ถูกไหม เวลาเราเหยียบ <chuckles> นู่นนี่ ร่างกายจำได้เลย memory ในกล้ามเนื้อ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่พอเอาสติขึ้นมาจริง ๆ ดูซิเราจะทำแบบนี้ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งเป็นไปได้ว่าด้วยความที่เราอะไม่เคยใช้สติในการทำอะไรบางอย่างที่เราเปิดโหมดอัตโนมัติทำ เราก็เลยงงค่ะ ณ จุดนั้น เราควรจะออกจาก Automatic Pilot ทุก ๆ ครั้งเลยด้วยซ้ำ <laughs> เราควรมีสติอยู่ตลอดเวลาเลยด้วยซ้ำ ค่ะ
พอทุกทีเวลาเราขับรถเนี่ย เราก็จะเปิดเพลง เราก็จะ อ่า เล่นแชทด้วยอะไรด้วย
อา
คือทำพร้อมกันหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน
คือจริง ๆ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ เอ่อ นุ่นน่ะ นุ่นเพิ่งพูดให้เพื่อน เพื่อนนุ่นฟังคนหนึ่ง พอดีนุ่นฟังคลิปของหมอเจี๊ยบ หมอเจี๊ยบเป็นหมอฉุกเฉินใช่ไหมคะ หมอเจี๊ยบลลนา
ค่ะ
แล้วหมอเจี๊ยบพูดว่า
อืม
เนี่ยมี เอ่อ อุบัติเหตุมาแล้วเขาเข้าไปช่วย น้องผู้ชายคนหนึ่งอุบัติเหตุ แล้วเขาบอกว่าตัวเขาอะยัง เอ่อ ปลอดภัยอยู่ แต่ว่าคนที่ซ้อนมากับเขาอะคือฉุกเฉินมาก แล้วไม่รู้ว่า หมอเจี๊ยบก็ไม่รู้ว่ามีชีวิตรอดต่อหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้ตามไปดูจนจบ
อืม
แล้วน้องผู้ชายพูดกับหมอเจี๊ยบว่า วินาทีเดียวเองจริงๆอะ ตอนนั้นคือเหมือนน้องคนข้างหลังบอกว่า เอ้ย ดูคลิปอันนี้สิ เขาหันไปมองแล้วอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลย วินาทีเดียวจริงๆ
อ
เออ นุ่นก็เลยืแบบ
ม
บอก ตอนนั้นนุ่นบอกเพื่อนนุ่นว่า มันเหมือนฟังแล้วนุ่นเตือนใจตัวเองอะ ว่าทุกวินาทีมันแบบมันมีค่าขนาดไหนกับชีวิตคนเรา แล้วเราเราควรจะแบบมีสติให้ได้อยู่ตลอดเวลาแบบไม่ autopilot แบบบางทีเราชินอะใครเรียกเราเราหันไปดูเลย แล้วก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเราควรจะออกจาก
อืม
autopilot ได้ เราควรจะมีสติได้ตลอดเวลาด้วยซ้ำ ค่ะ
อืม
Getting the most out of your workout แปลว่าอะไรก็คือ คุณออกกำลังกายแล้ว แล้ว ทำอะไรได้อีกที่จะเขาเรียกว่า maximize ประสิทธิภาพจากการออกกำลังกาย เพราะว่าเรารู้ว่าใช่ไหมครับ เวลาเราคุมน้ำหนักหลักๆ ก็จะมีรับประทานอาหาร ออกกำลังกาย ทีนี้ นอกเหนือจาก สอง อย่างนี้เราจะ ไปต่ออีกได้ไง อาจจะมี hack หรือว่า trick เล็กน้อยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกัน ใน detail hack ที่ผมอยากจะสอนทุกคนวันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ ผมจะไม่แนะนำหรือสอนสิ่งที่ผมคิดว่าผมผมเองก็ไม่อยากทำเพราะฉะนั้นอะไรที่ผมสอนวันนี้ผมก็ทำเองแล้วผมก็เห็นผลในทั้งผม แล้วก็คนที่ผมไปแนะนำแล้วก็สอนด้วยนะครับ อย่างแรกคืออันนี้เลย ถ้าเกิดคุณ ทำเรื่องนี้ไม่ได้ ชีวิตจะลำบากนะครับ เรื่องนอนเป็นอะไรที่สำคัญมาก ผมวางตัวเป็น ตัวที่หนึ่งเลย ตัวที่สำคัญที่สุด มีแต่คุณที่รู้ว่าคุณภาพคุณนอนเสร็จแล้วตื่นมารู้สึกยังไงรู้สึกว่ากด alarm ไปอีกสามรอบหรือว่าบางวันก็ตื่นมาโดยไม่ต้องใช้ alarm เลยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี อันที่สองอันนี้หลายคนสนใจเรื่องนี้การกินโปรตีน นะเพราะเดี๋ยวนี้คือโปรตีนเยอะมากเนี่ยทุกคนโฆษณา plant protein whey protein อะไรอย่างนี้ เราจะรู้ยังไงว่า อันไหนดี อันไหนควรกิน เราควรกินยังไง วันนี้จะมาสอนนะครับ โปรตีนก็นอกจากเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อ มันสำคัญกับฟังก์ชันอีกหลายอย่าง เช่น สร้างฮอร์โมน สร้างโมเลกุลที่มาช่วยภูมิเรานะครับ เป็นแหล่งของพลังงาน เอนไซม์ แล้วก็เป็นการ พาแต่ละอย่างในร่างกายไปแต่ละที่นะครับอันนี้ก็สำคัญมาก โปรตีนที่มันย่อยเร็วกับย่อยช้า โปรตีนที่ย่อยช้าจะเป็นพวกเนื้อสัตว์ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากินมาปุ๊บ มัน มันได้มาเป็นโปรตีน ทีนี้โปรตีนเนี่ยมันต้องแตกสลายเป็นพวกโปรตีนย่อย เช่น เรียกว่าเป็นเปปไทด์ จากเปปไทด์ร่างกายก็ต้องมาย่อยเป็นที่มัน เป็นเล็กสุดก็คือกรดอะมิโน นะครับ ส่วนที่มันเอ่อ digest เร็วหรือว่าย่อยเร็วก็คือจะมีพวก whey protein นะครับ ปริมาณที่ควรกินอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง กรัมต่อวัน มันก็ ที่จริง ฟังดูเยอะ แต่ว่าเราได้โปรตีนจากหลายแหล่งในแต่ละวัน เรากินธัญพืชก็ได้โปรตีน กินข้าว ข้าวมีโปรตีนนิดนึง กินพวกถั่ว กินพวกเนื้อสัตว์ สุดท้ายมันสะสมมาได้ก็โปรตีนก็ค่อนข้างถึง ที่จริงสิ่งที่หลายคนทำไม่ถึงคือเป็นการออกกำลังกาย อาจจะไม่ถึงจุดที่ต้องการนะครับ อ่ะโอเค อันนี้มีใครเคยเห็นไหม มีใครเคยใช้ไหม อันนี้ เป็นอาหารเสริมที่ถูกมาก แล้วคิดว่ามี benefit เยอะมาก เรียกว่าเป็นครีเอทีนนะครับอันนี้จะมักจะเห็นในยิมเยอะนักกล้ามชอบใช้ผมก็ใช้เอง แต่ก็มีเหตุผลทำไมถึงต้องใช้นะครับครีเอทีนก็ที่จริงมันเป็นสาร natural ในร่างกายร่างกายเราสร้างเองได้นะครับ เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมถึงร่างกายเรามีครีเอทีนแล้วทำไมถึงมันสำคัญครับทีนี้ครีเอทีนเนี่ยมันสร้างมาจากกรดอะมิโนสามตัวนะครับไม่จำเป็นต้องรู้ มันสร้างมาในตับเป็นปกติ ระหว่างวันเนี่ยมันสร้างประมาณหนึ่งกรัมระหว่างวัน เวลาเราใช้พลังงานเยอะแล้ว ซึ่งมักจะใช้เวลาเราออกกำลังกายแบบระยะสั้นแล้วก็แรงไอตัว เอ ที พี มันแทบจะไม่ค่อยเหลือ เพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยมันต้องมาเติมด้วยการใช้ครีเอทีนมันจะเอาฟอสเฟตมาให้ เอ ที พี เพราะฉะนั้นการที่เราเติมครีเอทีนเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะเอามาเติม เพราะฉะนั้นมันทำให้เราออกแรงได้ยาวแล้วนานขึ้น
แล้ว L-Carnitine ล่ะคะได้ได้ยินมานานแล้วเมื่อก่อนนี้ว่ามันช่วยทำให้เราเหมือนมีแรงมีพลังในการออกกำลังกาย
เคยลองทานไหมครับ L
น่าจะเคยแต่นานมากแล้วค่ะ
L-carnitine ผมผมก็เคยไปลองทานมาแต่ว่าอ่ะ
แต่ไม่ได้ออกค่ะ
L-carnitine คือกรดอะมิโนตัวหนึ่ง
อืม
มันไปช่วยร่างกายใช้ไขมันได้มากขึ้น มันจะชอบถูกขายเป็นเขาเรียกว่า fat burner เพราะมันเอามันมันมัน
อืม
shuttle มาไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้น ซึ่งถามถามว่าเห็นจ่าๆไหมผมว่าไม่นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่ในกลุ่ม
อืม
wellness แล้วว่าแพทย์หลายคนเขามักจะอธิบายคือบางครั้ง ถ้าเกิดสุขภาพลำไส้เราไม่ดีอ่ะแล้วเรากิน L-carnitine มันอาจจะไปทำให้สร้างสารที่ทำให้เราเป็นโรคหัวใจโอกาสเพิ่มขึ้นมา
คือจริงๆมัน overclaim ใช่ไหมคะหมายความว่าการตลาดมันทำให้คนเชื่อว่า
เรียกว่าได้ ผมว่ามันก็เป็นตัวช่วยได้ตัวหนึ่งนะ
ซับ
แต่หลายหลายคนอาจจะข้าม
ค่ะ
step เช่นคุณออกกำลังกายไม่ถึง แล้วคุณไปกิน L-carnitine อาจจะไม่ค่อยเห็นผลมาก เทียบกับถ้าว่าคุณทำทุกอย่างมาแล้ว
อืม
คุณต้องการอีก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ไปลองดูได้
ในสัปดาห์ที่
ที่ดื่มมันก็อาจจะอ้วนนะแต่ว่ามันก็น่าจะน้อยกว่ากับแกล้ม
สิบเป็นการเจอกันแบบออนไลน์ครั้งแรกกับคลาสของโค้ชโรสครับกับเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจมองข้าม
ที่เราจะเห็นบ่อยๆ เวลาเพื่อนอกหักหรือว่ามีปัญหา เนี่ยเขาก็จะใช้เหล้าในการแก้ปัญหาเนาะดื่มแอลกอฮอล์แล้วอ้วนไหมส่งผลยังไงต่อความอ้วนเนี่ยอย่างที่บอกไปอะค่ะเราจะมันมันส่งผลเสียมากกว่าที่เราจะได้รับการกระจายตัวของไขมันในนี้ค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับกินเบียร์หรือไม่กินเบียร์เลยนะคะไม่ว่าเราจะกินอะไรเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นรูปแบบของการกระจายตัวของไขมันของปกติของร่างกายเราอยู่แล้วอะคือถ้าเรากินพลังงานเกินกินน้ำตาลเกินอะไรเกินเนี่ยมันก็จะไปสะสมอย่างที่รถบอกอะค่ะผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ pear shape เนาะลงสะโพกลงต้นขาอะไรอย่างเงี้ยส่วนคุณผู้ชายก็จะไปลงท้องมากกว่าแค่นั้นเองค่ะ
โปรดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ กับแคมเปญ Fight Your Fat Off